Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
ไปสรุปผลการแข่งขันในรุ่น โมโต ทู กันหน่อย ไปดูซิว่าผลงานของก้องสมเกียรติจันทราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ โมโต ทู กับเฟรนช์กลางปีครับ สนามที่ ห้า ก้องสมเกียรติได้ออกสตาร์ทใน grid ที่ สิบสาม ครับ อากาศถือว่าค่อนข้างดีนะครับในรุ่น โมโต ทู มีเมฆมากแต่ยังไม่ส่งสัญญาณฝนตกนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศา แล้วก็ track ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ grid start นะครับ แอรอนคาเนตเป็นเจ้าของ pole นะครับ ข้างๆเป็นโจโรเบิร์ตแล้วก็เซอร์จิโอกาเซีย แถวที่ สอง มีอัลเบิร์ตอารีนาส อลอนโซโลเปสครับมาริโอกอนซาเลส แถวที่ สาม อิซันเกราครับ ขนาบข้างด้วยเซนาเอเจียแล้วก็ฟิลิปซาลัชครับ แถวที่ สี่ มีโทนี่โบลิโน เจคดิกสัน แล้วก็เฟมินดาวเดเกนะครับ ก้องสมเกียรติจันทราแล้วครับ ออกสตาร์ทใน grid ที่ สิบสาม จริงๆ น่าเสียดายนะครับ โดนลบเวลาไปในรอบสุดท้ายของการ qualify แต่ก็ต้องลืมนะครับ ต้องลืมเรื่องความผิดหวังนะครับ แล้วก็มาโฟกัสกับการแข่งขัน ข้างๆกล้องครับ มีเจเรมี่โอโคบาครับ แล้วก็ซอนต้าฟันเดนกูเบิร์ก สิบหก เป็นแมรี่เบลเตอร์สครับ สิบเจ็ด ไอโอคุระ สิบแปด เป็นมาโกสลามิเรสนะครับ สิบเก้า ราดินบินเดอร์นะครับ ยี่สิบ ก็เป็นของเจาเม่มาเซีย แล้วก็ดิโอโกโมเรล่านะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มีเดนิสซอนชูครับ ยี่สิบสาม อายุมุซาซากิ ยี่สิบสี่ เป็นแดเนียลมุนยอชนะครับ ก็มาแข่งขันด้วยสี wild card ยี่สิบห้า ชาบี้คาเดลุส ยี่สิบหก เป็นฮอเก้นาบาโรนะครับ ยี่สิบเจ็ด เดนิสฟอสเจียนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชาเบียอาติกาส ในรุ่นนี้แข่ง ยี่สิบสอง รอบครับ ก่อนแข่งเนี่ยเป็นโจโรเบิร์ตที่นำเป็นจ่าฝูงนะครับ ตามด้วยเซอร์โจกาเซีย เฟมินดาวเดเก แล้วก็มาริโอกอนซาเลสครับ ช่วงเริ่มต้นการแข่งขันครับ ออกตัวมาครับ ผู้นำที่ขยับขึ้นมาได้ดีจริงๆ ก็คือเซอร์โจกาเซียนะครับ มาริโอกอนซาเลสไปพลาดเล็กน้อยแต่ก็ขยับขึ้นมาได้ดีครับ ขณะที่ก้องสมเกียรติครับ อาศัยมุดขึ้นมาตามช่องครับ แล้วก็ไต่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ได้หลังจากที่ผ่าน chicane โค้ง สาม และ สี่ นี่ครับ เกาะขึ้นมา แต่ก็น่าเสียดายครับ ก้องในช่วงปลายปลายรอบแรกนะครับ โค้ง สิบสาม สิบสี่เนี่ยไปเสียอันดับไปครับ บานออกไปทำให้รูดลงไปอยู่อันดับที่ สิบ ต้องมาไล่ใหม่ครับ โดนคานเน็ตเอาเดเกแซงผ่านขึ้นไป สอง อันดับเลยครับ สนามนี้เอาเดเกก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะครับ พอนี่ครับ รอบที่ สาม ครับ การไล่บี้กันของเกรซินี่ครับ สองคันครับมาริโอกอนซาเลสกับอัลเบิร์ตอาเรนาส ขณะที่อารอนคาเนตเองพอจับจังหวะได้ครับ ช่วงแรกรูดลงไปไกลพอสมควร แล้วก็ไล่ขึ้นมาครับ ผ่านกลุ่มนี้ไป แล้วตัวของเมโนกอนซาเลสบานจังหวะนี้ครับทำให้เสียอันดับให้กับอลอนโซโลเปส นี่ครับก้องสมเกียรติก็สลับสับเปลี่ยนขึ้นไปครับขณะที่เฟมินอัลเดเกมีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะในการแข่งขัน race นี้ รอบที่สี่ของการแข่งขันครับแบร์รี่วอลเตอร์สล้มครับ แล้วดูคนเจ็บครับนี่ขาหักครับท่านผู้ชมข้อเท้าหัก ทำ new best race lap ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับแอรอน ซอนต้าฟันเนกูเบิร์กก็ล้มไปอีกคันหนึ่งครับที่โค้งแปด และสุดท้ายมานูเอลกอนซาเลสมาล้มครับ น่าเสียดายมากครับล้มไปที่โค้งสิบสี่สนามนี้เขาทำผลงานได้ดีด้วยครับ โอ้โทนี่เอเลสนะครับแล้วก็ มาดามนาเดียเจ้าของทีมครับ เสียดายครับ พอผ่านมาตรงนี้ครับ การแข่งขันผ่านไปหกรอบแอรอนคาเนตไล่มา ขึ้นมาอยู่อันดับสองครับแซงผ่านโจโรเบิร์ตขึ้นมา รวมไปถึงการแซงอลอนโซโลเปสด้วย ขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราครับไต่ขึ้นมาอยู่อันดับหกครับ แซงผ่านอีซานเกราขึ้นมานะครับข้างหลังก้องก็มีอดีต teammate ครับ นั่นก็คือไอโอคุระ นี่ครับกลุ่มนี้ไล่ชิงอันดับที่หกกันสามคันครับ สมเกียรติเกลล่าแล้วก็ ไอโอคุระ บทกันสนุกมากครับ แล้วไอก็ผ่านขึ้นมาได้เหมือนกันครับแซงผ่านเกลล่าขึ้นมา พอเข้าสู่ช่วงครึ่งทางการแข่งขันครับนี่ครับจังหวะที่อลอนโซโลเปสนั้นไปเบียดครับ ทิ่มเข้าใส่โจโรเบิร์ตเพื่อแซงขึ้นมาครับเพราะว่าโจโรเบิร์ตนั้นช้าลงไป ทำให้โจนั้นโอ้โหบานออกไปนะครับที่ตรงนี้ ขณะที่ก้องสมเกียรติแล้วครับ ความเร็วใน sector ที่สี่มาต่อ sector หนึ่งแล้วครับโดนไอโอกุระนั้นแซงผ่านขึ้นมาแล้วก็ขยับขึ้นไปตรงบริเวณ chicane ครับ นี่ครับ ขึ้นมาจนได้ครับไอโอกุระ ช่วงที่เหลือสิบรอบสนามครับเป็นการไล่บี้กันอย่างสุดมันเลยครับกาเซียนั้นหนีห่างออกไปอยู่แล้วในตำแหน่งผู้นำครับ นี่จังหวะที่ เฟมินาเรเกแซงอารินัสขึ้นมา จังหวะ replay ครับ คาเนตก็เกือบจะล้มเหมือนกันครับใน โค้ง chicane ครับโค้งสี่ออกมาเดินคันเร่งแล้วเกือบจะหายไซครับขาชี้เลยครับ สนามนี้ขาชี้บ่อยมากครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วครับเดี๋ยวโค้งสิบสามจังหวะ replay ครับของ ไอโอกุระกับโจโรเบิร์ต พุ่งเข้ามาตรงนี้ครับ รอบสุดท้ายครับไอโอกุระขยับขึ้นมาได้ดีมากครับ ไล่ขึ้นมา แล้วก็โจโรเบิร์ตนั้นป่วนเลยครับ โจโรเบิร์ตทิ่มเข้าไปหารถแข่งของแอรอนคาเนตจนบานออกไปครับท่านผู้ชมที่โค้งแปด ทำให้ก้องสมเกียรติจันทราขยับขึ้นมาอยู่อันดับห้า สนามนี้ขี่ดีมากครับก้องถ้าเกิดได้ออก grid หน้าๆหน่อยก็น่าจะมีโอกาสที่จะขยับไปลุ้นโพเดียมเลยครับ ช่วงท้ายเนี่ยยางให้มีเหลือให้ใช้ไม่เยอะครับ แล้วประกอบกับจังหวะที่ไอโอกุระนั้นแซงผ่านอลอนโซโลเปสขึ้นไปอยู่อันดับสอง ช่วงท้ายครับห้าคันครับโอ้โหไล่ชิงอันดับสองกัน และก็จบการแข่งขันด้วยการเป็นผู้ชนะของเซอร์จิโอกาเซียครับได้ ยี่สิบห้า คะแนนเต็มเป็นชัยชนะที่สองของเขา ใน โมโตทู แล้วก็ในฤดูกาลนี้อันดับที่สองเป็นไอโอกุระครับอันดับที่สามอลอนโซโลเปสโอกุระสตาร์ท grid สิบเจ็ดนะครับ ไล่ขึ้นมาดุดันจริงๆจบอันดับสอง แล้วก็อันดับที่หนึ่งถึงสามเนี่ยเป็นเฟรมบอสซอสคูโร่หมดเลย อันดับที่สี่โจโรเบิร์ตครับ ก้องสมเกียรติจันทราจบอันดับที่ห้าครับ สตาร์ท grid ที่สิบสาม recovery อันดับขึ้นมาได้ดีมากนะครับแล้วก็พอจบการแข่งขันเนี่ยโหตามหลังโจโรเบิร์ตแค่เพียง ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นเอง อันดับที่หกเป็นแอรอนคาเนตครับเจ็ดอัลเรเกนะครับอันดับที่แปดโทนี่โบลิโน เก้าอัลเบิร์ตอารีนาสครับอันดับที่สิบเป็นของอิซันเกวาร่า สิบเอ็ดอัลโคบ้าครับสิบสองฟิลิปซาลัช สิบสามเซนาเอเจียสครับสิบสี่ดารินบินเดอร์แล้วอันดับที่สิบห้าเป็นของมาโกสลามิเรสครับ ส่วนกลุ่มที่ไม่มีคะแนนก็ไล่ลงไปแล้วครับมีเจาเม่มาเซียเจ็คดิกสันเดนิสออนจูนะครับ รวมไปถึงฟอเจียนาบาโรชาบี้คาเดลุสแล้วก็อายุมุซาสกินะครับ กลุ่มหลังนั้นล้มไปมีแดเนียลมุนยอสนะครับ มาริโอกอนซาเลสซอนต้าฟาเดนคูเบิร์กดิโอโกโมเรรานะครับแล้วก็ชาเบียอาติกาสและ แบร์รี่เบลเตอร์สครับ นี่ครับ คะแนนสะสมครับผ่านห้าสนามเซอร์โจกาเซียขึ้นนำแต่เพียงผู้เดียวครับมีแปดสิบเก้าคะแนน เหนือโจโรเบิร์ตอันดับสองอยู่เจ็ดแต้มครับ อันดับที่สามอเนเกครับสี่เป็นไอโอคุระอันดับที่ห้าลอนโซโลเปส อันดับที่หกแอรอนคาเนตครับเจ็ดมาริโอกอนซาเลสแปดอัลเบิร์ตอารีนาสครับอันดับที่เก้าเป็นของเจเนวีอัลโคบา อันดับสิบเป็นมาร์กอสลามิเรสครับขณะที่ก้องสมเกียรติจันทราครับ อยู่ในอันดับที่สิบสองครับเก็บมาได้สนามนี้สิบเอ็ดคะแนนครับ ไต่ขึ้นมา อยู่อันดับสิบสองมียี่สิบแปดคะแนนตามหลังด้วยอาโบลิโนแบร์รี่วอลเตอร์สแล้วก็เดนิสฟอร์เจียครับ นั่นก็เป็นสถานการณ์ของการแข่งขันในรุ่น โมโต ทู ครับที่เพิ่งจบลงไป เฟรมบอสซอนคูโร่ครับนำบนตารางคะแนนสะสมประเภท Constructor Championship ครับนำคาเล็กซ์อยู่สิบห้าคะแนนครับแซงขึ้นมาแล้ว คะแนนสะสมประเภททีมครับ ซี จี มันมาไม่ครบนะครับ เอ็ม ที Helmet เอ็ม เอส ไอ ครับอยู่อันดับที่หนึ่งครับ กาเซียกับโอกุระครับเก็บไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนน ก้องสมเกียรติจันทราครับโซโล่เดี่ยวเก็บคะแนนสะสมให้กับอีเดมิสหัวหน้าทีมเอเชียครับอยู่อันดับที่สิบมียี่สิบแปดคะแนนนั่นก็ เป็นรายละเอียดนะครับของการแข่งขันในรุ่น โมโต ทู ครับ